สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมไร่อ้อยของสมาชิกคนเก่งเรา คุณกัญญาวีอินสง่าค่ะ พี่มะลิคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าอ้อยใหญ่ๆลำยาวๆแบบเนี้ย โอ้โห น้ำหนักดีด้วยเมื่อกี้ลองยกดูแล้ว ทำยังไงมาบ้างคะถึงได้อ้อยผลผลิตดีแบบนี้
ก็ขั้นแรกเลยก็ปลูกรองพื้นด้วยปุ๋ยยูโอนิก จ้ะ ไร่หนึ่งก็แต่ไม่ถึงประมาณ20 โลไม่ถึง25 โล
20 โลต่อไร่
จ้ะ แล้วก็ ฉีดฮอร์โมน2 ครั้ง จ้ะ รองพื้นก็ฉีดฮอร์โมน2 ครั้งแล้วก็แต่ก็ต้องฉีดพวก ไอ้ อะไรนะพวกเพลี้ยแป้ง
อ๋อกำจัดเพลี้ยแป้ง
อะไรด้วย จ้ะ
ฮะตอนนั้นก็คือใช้ไอบีด้ากับอวอร์ด
นั่นแหละ จ้ะเพราะตอนนี้มันต้องใช้แล้ว
อ๋อค่ะ
ณปัจจุบันนี้
<laughs> ปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งค่อนข้างเยอะขึ้นใช้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย
เนาะ จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ ก็มีใส่อีกครั้งหนึ่งใส่ยูนิคอีกครั้งหนึ่งตอน เดือนจะหมดฝนนะปลายฝน
ปลายฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็แล้วตอนนี้ไอ้เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันกี่เดือนฮะ
สิงหา จ้ะจ้ะ อ้อยนี้11 เดือนกว่าๆจ้ะ
11 เดือนยังไม่ครบ12 เดือนนะคะ
ปีนี้ก็ได้ฉีดอยู่นะฉีดไอ้ตัว99 29อะไรเนี่ยของนีโอเค
อ๋อ
จ้ะ
มีการฉีดเข้าไปช่วยเสริมด้วย
จะฉีดก่อนตัด
ค่ะ 2 ครั้ง
เดือนหนึ่ง เดือนครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายมันมีความ แตกต่างจากที่ไม่ฉีดยาบำรุงยังไงคะ
โอ้แตกต่างมากนะ ผลผลิตก็ได้เพิ่มเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้ก็ได้ไร่ละแค่ เฉลี่ยเลย10 ตันต่อไร่แต่ตอนนี้ได้เฉลี่ยสูงสุดก็18 ตันต่อไร่
โอ้โหดีใจจังเลยแล้วต้นทุนที่พูดมาเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมไหม
จ้ะ ไม่เท่าไหร่จ้ะแต่ว่าตอนนี้ปุ๋ยมันแพงก็มี <laughs> กระทบบ้างนิดหน่อยจ้ะ
อ๋อนะคะ
แต่ว่าผลผลิตเนี่ยได้ดีก็คุ้มจ้ะ
อ๋อ แล้วในส่วนของค่าความหวานล่ะคะ
CCS ก็อยู่ที่13 14
ปกตินะคะเท่าที่นกมีประสบการณ์นะมันประมาณ11 12เต็มที่เลย13
จ้ะ จ้ะ
ที่นี่13 14นี่มาดูข้างในมาดูข้างในชม นี่อันนี้เห็นไหมคะ ลำจะใหญ่มากเลย ข้อจะยาวนี่อันนี้ความสูงจากพื้นเลยนี่ดูได้ นี่ เห็นไหมคะ โอ้โห ข้อใหญ่ นี่ป้องใหญ่ แล้วก็ยาว แล้วก็น้ำหนักดีมาก เดี๋ยวอยากรู้ไหมน้ำหนักดียังไงเดี๋ยวให้คนงานยกให้ดู เพราะว่ายกเองไม่ไหว เดี๋ยวชมดู
พระเอก
พระเอกมานี่เลยนะ
พระเอกมายกอ้อยหน่อย
พระเอกมานี่มา เธอมาทำพิธีให้พี่ดูหน่อยสิว่าอ้อยพันธุ์เนี่ย มันหนักยังไง โอ้โห เป็นไงบ้างอะ ถ้าบอกว่าไม่หนักก็ให้ยืนแบกอยู่ครึ่งชั่วโมง หนักครับ หนักมากไหมฮะเนี่ยถ้าเทียบแล้ว
หนักมากครับ
โอ้
อันนี้12 ลำนี่ไหม20
20 กว่าครับ
วางเอาลำเอามัดไปสิ
เหมือนกันเลย
โอ้โห
ตั้งลองตั้งขึ้นหนึ่งดิ
หนักกว่าสาวก็ไอ้นี่แหละ อย่าหอบนะอย่าหอบอย่าหอบนะเดี๋ยวเสียความแมนหมด ปาดเหงื่อเลยครับความหนัก